สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไรครับ
แม่สง่า
แม่สง่านามสกุลครับ
แสงตะวัน จังหวัดสารคาม
ครับ นี่อายุเท่าไหร่นะฮะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเนาะเออแม่เป็นโรคอะไรครับ
เริ่มต้นก็เป็นเบาหวาน
อืม เป็นมากี่ปีแล้วแม่
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้ว แล้วก็เป็นอะไรอีกนะ
เป็นโรคไต
โรคไต ไตเป็นยังไงมั่ง
ไตก็ทรุดหนัก เมื่อก่อนนี้
เออ
คุณหมอบอกว่าจะได้ฟอก
จะได้ฟอกไต
จ้า
แล้วเห็นผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังไงครับคุณแม่
ลูกสาวซื้อมาฝาก
ซื้อมากินมานานหรือยังครับคุณแม่เนี่ย
มาให้กิน นานแล้ว
นานแล้วเนาะ แล้วก็กินเข้าไปแล้วก็อาการเป็นไงครับ
อาการก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ ได้ไปหาหมออีกไหม
ไปหมอว่าค่าไตดีขึ้น
หมอ อ๋อ เอ่อ อันนี้เรียกอะไรครับ ผลิตภัณฑ์อันนี้
UMI
อ๋อ คุณแม่กินกินทุกวันหรือเปล่าครับ คุณแม่
ทุกวัน
กินทุกวันเนาะ ลูกสาวซื้อมาให้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ กินแล้วอาการดีขึ้นเหรอครับ
ใช่
อ๋อ ไหนไหนแล้วคุณแม่ลองโชว์ให้ดูหน่อย เป็นเป็นซองแบบไหนครับ อ๋อ
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวทานง่าย
อืม
กินมาสองปีกว่าแล้ว ค่าไตดีขึ้นเรื่อยๆ กินง่ายอร่อยดี เปรี้ยวนิดๆ ชอบที่เป็นเจลไม่ติดคอ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.